มีข้อดี มันมีข้อควรระวัง มันมีจุดที่ผู้ที่สนใจควรจะต้องรู้และตระหนักมากน้อยขนาดไหน
ครับ
วันนี้เราชวนคุณผู้ชมมาคิดกันก่อนนะครับ กับอาจารย์ Sopon Pornchokchai ครับ ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัย และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ
ครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์โสภณครับสวัสดีครับ
คุณประจักษ์ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์คุณหัวไก่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับเข้าใจว่าวันนี้นะครับอาจารย์ประชาชนจำนวนไม่น้อยคงจะตื่นเต้นล่ะสำหรับเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีจะไปเป็นประธานเปิดบ้านเพื่อคนไทยแล้วก็สามารถจับจองได้ด้วยนะครับในสี่ทำเลเบื้องต้นนะครับอาจารย์ครับคราวนี้คำถามสำคัญที่มันเกิดขึ้น
ครับผม อ๋อใช่ครับ ครับผม ครับใช่ครับ
คือสิ่งที่เป็นการขับเคลื่อนของรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ก็หลายเรื่องนะครับอาจารย์เรื่องค่าไฟเรื่องลงใต้เรื่องอะไรต่อมีอะไรรวมทั้งการเปิดบ้านเพื่อคนไทยคำถามสำคัญครับอาจารย์ในสภาวะณปัจจุบันนะฮะระบบเศรษฐกิจปัจจุบันเรื่องของการให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาเรื่องสินชุ่มสินเชื่อของธนาคารในทั้งหลายทั้งปวง
คาสิโนบ้างอะไรเนี่ยครับเออ ครับ ครับผม
ถามอาจารย์ในฐานะที่อยู่ในแวดวงพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ การเปิดโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับในสี่ทำเลทองอาศัยที่ของการรถไฟนะอาจารย์ครับ
ครับผม
ใครได้ใครเสียพูดกันตรงอาจารย์
จริงๆผมว่าการรถไฟก็เสียเนี่ยนะครับการแข่งชาติที่ปกติก็สร้างบ้านขายอยู่แล้วก็เสีย
ครับ
แล้วก็ บริษัทพัฒนาที่ดินก็เสียแล้วก็ประชาชนก็เสียด้วยเนี่ยครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วตลาดเขาก็มีของเขาเองดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนี่ยครับ
ครับ
ดีไม่ดีธนาคารออมก็ที่จะปล่อยเงินกู้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเจ๊งไปด้วยเพราะว่า ปกติเงินดอกเบี้ยเงินฝากเขาก็ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เดี๋ยวบางๆแค่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไปพอบริการยังไงก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ
ครับอาจารย์มองในแง่แง่ร้ายเกินไปก็หรือเปล่าอาจารย์เขาอุตส่าห์มีการออกมาแจกแจงบอกว่านี่ผ่อนก็เดือนแค่แค่ละ สี่พัน บาท
สี่พันบาทเออครับผม
นอกจากนี้ก็ยัง
คือ สี่พันบาทเนี่ยมันเป็นการผ่อนแบบว่า
เปิดให้กับคนที่มีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน
เออ
ห้าหมื่น มันคล้ายๆกับเขาเอื้อประโยชน์สำหรับคนในระดับระดับล่างหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เริ่มอยู่ในวัยทำงานไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ครับ
ครับ คือ สี่พัน บาทเนี่ยมันคำนวณจากการที่ดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบ ปีแล้วก็กู้ไม่เกินล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่ตอนนี้ก็ขายกันอยู่นี่มีสามล้านด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วงั้นนั้นเนี่ยเงินผ่อนเบี้ย
ครับ
สี่พัน สี่พัน ก็ล้านเดียวแต่ถ้าเกิดว่าสองล้านสามล้านก็เป็นหมื่นนะครับ และสอง
อืม
สี่พันบาทนี่ไปจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ค่าส่วนกลางไม่คิดเลยครับสมมติอย่างที่กมสิบเอ็ดบริษัทเป็นตึกสูงสี่สิบชั้นตารางเมตรหนึ่งค่าผ่อนค่าค่าดำเนินการ
อืม
นิติบุคคลเนี่ยครับอาจจะตารางเมตรละห้าหกสิบบาทถ้ามีประมาณพื้นที่ประมาณสักสี่พันสี่สิบตารางเมตรสี่สิบตารางเมตรคูณด้วยห้าสิบก็อีก สองพัน บาทเป็นค่าส่วนกลาง อันนี้ยังไม่บอกชาวบ้านเลยครับชาวบ้านไม่รู้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยเขาจะผ่อนไหวไหมอะไรอย่างนี้ก็เป็นปัญหาอย่างนึงเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ อาจารย์มันมีข้อควรระวังอะไรที่อาจารย์มองว่านี่เป็นจุดอันตรายมากๆเลยสำหรับคนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ พึงจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะเข้าร่วมนะครับ
ก็อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยค่าเงินผ่อนนี่สี่พันนี่มันแค่น้ำจิ้มเฉพาะส่วนหนึ่งถ้ามาก็ขายสามล้านนี่ลองสามคูณเข้าไปเนี่ยนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ค่าส่วนกลางที่ไม่มีคิดถึงพูดถึงเนี่ยครับแล้วจะบริหารยังไงไม่รู้เพราะว่ามันไม่เข้าข่ายเป็นนิติบุคคลเพราะเป็นการอาการเซ้งอยู่ได้แค่เก้าสิบเก้าปี ไอ้เก้าสิบเก้าปีนี่ก็เป็นแค่ราคาคุยนิดนึงเนี่ยครับเนื่องจากว่า ตามสัญญาปัจจุบันนี้อยู่ได้แค่สามสิบปีกฎหมายยังไม่ได้แก้เลยเลยบอกว่าจะอยู่ได้สี่สิบปีมันจริงหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยที่ดินนี่ดีแล้วจะได้แบบว่า
อ๋ออาจารย์ยังไม่มีกฎหมายแก้ขยายไปเก้าสิบเก้าปีเหรอฮะ
ไม่มีเลยครับยังไม่มีแล้วก็ที่บอกว่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายจะได้เดินทางสะดวกอันนี้ตอนนี้ยังประมาณสี่ห้าสิบเป็นร้อยอยู่เลยจะเหลือยี่สิบบาทยังไงยังไม่ออกอะไรเงี้ยเนี่ยครับอันนี้อาจจะเป็นงานโฆษณานิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ยครับดังนั้นถ้าจะซื้อบ้านจริงเนี่ยจะมีที่อื่นให้ซื้ออีกเยอะไม่จำเป็นต้องไปซื้อตรงนั้นก็ได้แล้วก็การที่เอาที่หลวงเนี่ยมาเซ้งอย่างนี้อย่างเช่นเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่ที่สี่สิบเจ็ดไร่นี่เขาเช่าการรถไฟปีหนึ่งจ่ายได้เป็นพันล้านเลยนะ
อืม ครับ
อันนี้เราไปเช่าการรถไฟมาแค่หนึ่งร้อยล้านไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านด้วยซ้ำไปเนี่ยครับการรถไฟเสียผลประโยชน์ไปเป็นพันพันล้านเลยอย่างนี้นี่ทำให้ส่วนรวมเสียผลประโยชน์ไปไม่ควรทำอย่างนั้นด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แต่คนอาจจะไปจองกันเยอะเนื่องจากมันถูกเป็นพิเศษนะ
ครับ
เนื่องจากว่าค่าที่ดินเหมือนกับเกือบศูนย์อะไรเงี้ยนะครับอย่างนั้นก็เลยทำได้แบบถูกๆแต่ว่ามันก็ทำทำได้แค่บางส่วนนิดเดียวครับ
ครับ อาจารย์ในมุมมองของอาจารย์นะครับ คนที่มีรายได้ เอาเอาว่าสักห้าหมื่นบาท ตามที่เขากำหนดไว้ขั้นต่ำ
ครับ
ห้าหมื่นเนี่ย
ครับ
เอ่อ ไปซื้อโครงการบ้านเพื่อคนไทย หรือไปหาที่อยู่อาศัยอื่น
ครับ
หรือมันเป็นจำนวนเงินที่น้อยเกินกว่าจะมีบ้านในยุคสมัยปัจจุบันอาจารย์เป็นยังไงฮะ
อ๋อนี่เยอะเกินไปแล้วครับเยอะมากคือปกติรายได้เฉลี่ยของคนในกรุงเทพเนี่ยมันปีเดือนละ สี่หมื่นบาททั้งครัวเรือนเนี่ยครับ
ครับ
ที่เลือกกลมเดือนถึงห้าหมื่นห้าหมื่นนี่มันเกินกว่าราคาค่าเช่าอะไรกว่ามากกว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวแสดงว่าคนที่มาซื้อเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนระดับที่ไม่ใช่เป็นคนจนก็มาซื้อได้แต่คนจนกลายเป็นคนส่วนน้อยจากฉลาดไปก็ไม่ได้หรือว่าอาจจะลูกเมียเข้ามาช่วยกันจองได้แล้วห้าหมื่นบาทนี่ไม่ได้บอกด้วยนะว่าเฉพาะคนในกรุงเทพคนอยู่สุไหงโกลกเห็นโอกาสว่าเนี่ยได้เหมือนได้เปล่าเนี่ยอีกห้าปีขายได้แล้วก็มาจองแล้วก็ไม่กำหนดอายุกันครับอายุ
ครับ อืม ครับ
อืม
หกสิบปีขึ้นไปถ้ามีเงินไม่เกินห้าหมื่นบาทก็มาจองได้ ถือเป็นคนตั้งตัวเหมือนกัน
ครับ
เพราะไม่กำหนดอายุอะไรเงี้ยเนี่ยครับอย่างนี้นี่ยุ่งแน่เลยครับไม่รู้ว่าใครจะใครมาจองเนี่ยครับแล้วก็จับฉลากไปมานี่คนจนจริงๆเนี่ยอาจจะจับฉลากได้ไม่กี่คนเนื่องจากว่ามีคนที่ไม่จนมาช่วยกันจับฉลากไปได้หมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ครับอืมคือในมุมของอาจารย์เนี่ยบอกว่านี่เป็นการอธิบายหรือว่าแจกแจงเฉพาะในส่วนที่มันเป็นเชิงบวกใช่ไหมอาจารย์ไม่มันคือเหรียญ
เออ
ใช่ครับ
เนี่ยมันมีหลายด้านนะครับอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ความหมายของอาจารย์ก็คือว่าฉายภาพให้เห็นเหรียญด้านเดียวอย่างเช่น
ครับ
สี่พัน เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเป็นเงินผ่อนเริ่มต้นเบื้องต้นที่ต่ำที่สุดเท่านั้นมันอาจจะมีสูงกว่านี้และที่สำคัญคนไปซื้อบ้านจัดสรรนะครับอาจารย์หรือคอนโดเนี่ยมันจะมีค่าเหล็กดัดมุ้งลวดตามไปด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม แค่ล้านเดียว ใช่ครับ
เรื่องประกันอัคคีภัยมันก็จะตามไปด้วยนะครับแล้วอาจารย์แล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าคือค่าส่วนกลางก็จะตามไปอีกครับอาจารย์นั่นเท่ากับว่า
ครับผมแล้วก็ค่าส่วนกลางด้วยเออ ใช่ครับ นี่ยังไม่ทำการศึกษายังไม่คิดเลย
สี่พันนี่มัน
ใช่ครับ
มันเป็นน้ำจิ้มอาจารย์มันไม่ใช่มันไม่ใช่อาหารหลักไม่ใช่สิ่งที่มันมีมูลค่าพอสำหรับการตัดสินใจไปซื้อบ้านในเบื้องต้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม ครับผม ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็นึกว่ามันแค่นั้นแต่จริงๆไปจริงๆนี่อาจจะเป็นหมื่นผ่อนกันจริงๆเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับหรือว่ามากกว่านั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ราคานี้ยังไม่สมจริงสมจังแหละแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย เราที่หลวงมาทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่ตรงนั้นที่เราไปพัฒนาเป็นโรงพยาบาลนะหรือว่าเป็นสาธารณูปโภคอื่นหรือเป็นส่วนราชการที่มันประโยชน์ต่อประชาชนมาอยู่แ
อืม
ครับ
ทนที่เอาคนสองพันพันกว่าคนเลยมาอยู่ไปซื้อที่เอกชนข้างๆแล้วก็สร้างบ้านให้เขาอยู่เถอะตรงนั้นเราไว้สำหรับพัฒนาสาธารณูปโภคทางอื่นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าที่จะเอาที่หลวงมาทำทำแบบบ้านเอื้ออาทรก็ยังดีเข้าไปสร้างอยู่นอกๆแล้วก็แล้วก็ให้คนชาวบ้านไปซื้อกันเองเนี่ยนะครับยังดีกว่าเอาที่หลวงมาใช้อย่างนี้ต่อไปอาจจะเอาที่วัดเอาที่ธนารักษ์เอาที่อะไรมาใช้อีกอย่างนี้ก็
อืม ครับ
ยุ่งตายเลยครับ
อืมอาจารย์คิดว่าเขาเขาตัดสินใจทำทำไมครับอาจารย์มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยคืออะไรตอบโจทย์ของประชาชนระดับฐานรากตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หรือว่าตอบโจทย์ในเชิงทางการเมือง
ครับ อาจจะเป็นความ เอออาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับอย่างเช่นเข้าใจผิดว่าเออคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวจะซื้อบ้านคนหนุ่มสาวไม่ว่ายุคไหนเนี่ยตอนผมเป็นคนหนุ่มสาวเมื่อสี่สิบปีแล้วหรือว่าคนหนุ่มสาวเมื่อยี่สิบปีแล้วทุกคนจบมาใหม่ไม่อยากซื้อบ้านนะครับก็อยากจะไปซื้อรถหรืออยากจะไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยครับจนกระทั่งตกล่องปล่องชิ้นอายุสักสามสิบใกล้ๆสามสิบถึงจะค่อยคิดจะซื้อบ้านดังนั้นเราจะไปให้คนตั้งตัวเพื่อนอยู่อย่างไม่อยู่และอย่างเขาทำงานคนหนุ่มสาวเนี่ยแป๊บๆก็อาจจะลาออกละไปเปลี่ยนทำงานที่นู่นที่นี่จะไปอยู่จ่อมอยู่ที่เดียวตรงกมสิบเอ็ดเนี่ยคงจะไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
และอย่างนึงเราเข้าใจผิดว่าเออตอนนี้เนี่ยราคาบ้านแพงทั้งที่ความจริงเนี่ยราคาบ้านในกรุงเทพเรานี่ถูกมากเลยผมเสนอทางรัฐบาลดูว่าเนี่ยรอบๆกมสิบเอ็ดเนี่ยยังมีบ้านราคาคอนโดเนี่ยครับราคาประมาณล้านห้าถึงสามล้านเนี่ยพันกว่าหน่วย
อ๋อ
รอขายอยู่เลยไม่ใช่ขายไม่ออกนะวันนี้ยังรอขายกันอยู่พอที่จะไปซื้อได้ไม่ต้องสร้างใหม่ได้เลยถ้าเราบอกว่าใครก็ตามมาซื้อบ้านเหล่านี้ไปเนี่ยนะแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้
อืมอืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสร้างใหม่หนึ่งแสนหน่วยตอนนี้จ่ายดอกเบี้ยหนึ่ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาไม่เกินสองล้านบาทเนี่ยโอ้อย่างนี้ก็จะช่วยทั้งผู้ประกอบการทั้งชาวบ้านแล้วก็ทำให้มีเงินหมุนเวียนในตลาดได้เยอะอีกมากกว่านี้ครับ
ครับ
ครับแสดงว่าในมุมมองอาจารย์เนี่ยปัญหาคนเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยในยุคปัจจุบันไม่ใช่เรื่องว่าที่อยู่อาศัยแพงแต่เป็นเพราะว่ารายได้เขาอาจจะไม่มากพอถูกไหมอาจารย์
อย่าเข้าใจผิดไปครับ ครับ ไม่มีเลยครับ โอ้แถวโชคชัยสี่ศาลเจ้าแม่กวนอิมแถวนั้นเนี่ยนะคอนโดมือสองเนี่ยยังขายอยู่สองแสนกว่าบาทเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
สองแสนกว่าบาทเองนะไม่ใช่ตารางเมตรนึงนะทั้งห้องสั่งสองแสนกว่าบาท
ครับ
ถูกกว่าบ้านเพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทยซะอีกนะครับแต่ที่บ้านมือสองอย่างกรุงเทพเนี่ยมีเยอะมากเลยที่ราคายังไม่แพงนะเราซื้อไปก่อนแล้วพอเราฐานะดีขึ้นแล้วก็ขยับขยายอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้นถ้าฐานะแย่ลงก็อาจจะขยับขยายเล็กลงไม่ใช่ว่าไปซื้อแล้วเข้าอยู่ไปเรื่อยๆหรืออีกห้าปีข้างหน้าก็สามารถขายต่อได้เอาทำกำไรโอ้ที่หลวงเขาไปทำกำไรเนี่ยมันบาปกรรมบาปกรรมครับ
อืม ครับ
ครับอาจารย์ทีนี้การที่รัฐบาลมามีโครงการแบบนี้มันจะทำให้ภาค
อืม
ครับ
เอกชนในธุรกิจอสังหาเกิดการเอ่อเกิดความปั่นป่วนอะไรขึ้นไหมครับ
เป็นไปได้เหมือนกันครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นได้ว่านายกสมาคมรายใหญ่ๆนี่ออกมาเชียร์กันใหญ่เลยเพราะพวกนี้ก็ทำของแพงของถูกก็ไม่ทำดังนั้นก็ไม่ผลกระทบเนี่ยครับและพวกนี้ก็อาจจะเป็นกรรมการในศูนย์ข้อมูลของธนาคารอาข้อมั่งอะไรต่างๆก็ได้ประโยชน์ก็คงจะไม่ไปพูดในแง่ลบอยู่แล้วครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมีลบทั้งหลายอย่างไม่ยอมพูดถึงเพื่อเพื่อให้ประชาชนได้รู้อะไรเงี้ยเนี่ยครับ
อ๋อ อืม ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านทั่วไป เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยที่ทำบริษัทพัฒนาที่ดินจ้างงานจะเป็นหมื่นหมื่นคนรวมครอบครัวแล้วอาจจะเป็นแสนเนี่ยก็ทำงานแล้วยังจ่ายภาษีรัฐบาลอีกเรากลับไปทำอย่างนี้ทำให้เขาเสียประโยชน์แล้วทำให้เขาขายบ้านไม่ออกหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมาเพื่อจะสร้างหนึ่งแสนถึงสามแสนหน่วยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ก็เป็นการทำลายธุรกิจมากกว่าที่จะเป็นการส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะครับ
อืม อาจารย์ย้ำอีกทีฮะถ้าเกิดว่ารัฐบาลต้องการแก้ปัญหาคนเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยในมุมมองของอาจารย์ใช้วิธีไหนดีกว่า
ครับผม โอ้อย่างง่ายๆเลยนะหลวงเอาไปต่อไปนี้นะใครที่จะซื้อบ้านราคาไม่เกินสองล้านบาทนะและเป็นคนที่มีคุณสมบัติถึงเช่นรายได้ไม่เกิน
ครับ
สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับไม่ถึง ห้าหมื่น นะมาซื้อบ้านเนี่ยนะหนึ่งแสนแรกหนึ่งแสนหลังแรกเนี่ยซื้อบ้านจากบ้านมือสองก็ได้
ครับ
นะซื้อบ้านจากบริษัทพัฒนาที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะได้ใบสินค้าเนี่ยครับ
อืมอืม
คุณซื้อไปแล้วปุ๊บเนี่ยรัฐบาลจะให้ดอกเบี้ยคุณแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ปกติจ่าย
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหประชาชนนี่เฮโลเลยเพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกมาก
อืม
เราก็สามารถที่จะซื้อได้คนที่จะขายบ้านมือสองเนี่ยนะเขาก็เอาขายไปเอาเงินไปต่อทุนเอาเงินไปใช้หนี้เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนทันทีเลย
ครับ
ดีกว่าที่จะมาสร้างใหม่ซึ่งไม่รู้คนจะสร้างใหม่เนี่ยเป็นจีนเทาเอ๊ะเป็นจีนธรรมดาหรือจีนเทาก็ตามเนี่ยมาสร้างเพราะถือว่าเทคโนโลยีเขาดีกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับบริษัทรับเหมาไทยไม่ได้กินด้วยก็ได้นะครับ
ครับ แต่ปกติซื้อบ้านซื้อคอนโดสมัยนี้ ธนาคารเขาก็ให้ดอกเบี้ยประมาณนี้อาจารย์สองจุดห้าแล้วค่อยไปรีไฟแนนซ์เอาถูกไหม
ครับ ใช่ครับเอาสองสามปีแรกเออสามสองสามสามปีแรกเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากสามปีแรกกลายเป็นเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลย
โอ้
นะและอย่าง
อืมอืม
ครับ
เขาบอกว่าโฆษณาบอกว่าบ้านโครงการนี้ไม่มีเงินดาว
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ดาวกันอยู่แล้วทุกวันนี้ก็แบบว่าให้กู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อย
อืม
ครับอาจารย์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยที่คุยคุยนี่มันเป็นเป็นเรื่องที่แบบคุยเกินจริงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อืมอืม
ครับครับพอฟังอาจารย์พูดแล้วหลายต่อหลายคนหวนย้อนนึกไปถึง บ้านเอื้ออาทรในอดีตนะครับอาจารย์สมัยของ
อืม
ครับผม
คุณทักษิณแต่ว่าก่อนที่จะถามคำถามนี้อาจารย์ครับเรียนถามอาจารย์เพื่อเป็นความรู้หน่อยคนที่อยู่ในวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
คือเอื้ออาทรเนี่ยเขาใช้วิธีการเอาผู้ประกอบการก็มาประมูลรับงานนะครับอาจารย์แต่ว่าครั้งนี้เขาตั้งบริษัทลูกของการรถไฟอาจารย์
ครับ โอ้ใช่ครับ นะซึ่งบริษัทลูกนี่มีประสบการณ์นะ
จะจะตั้งบริษัทลูกการรถไฟคือ เอส อาร์ ที เอ ขึ้นมาดำเนินการอาจารย์ครับมัน
อ่า ครับ
มันจะ มันมันสะท้อนอะไรมันจะมีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าตั้งบริษัทลูกของการรถไฟขึ้นมาทำแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ work หรือมันมีปัญหาเพราะว่าปัจจัยไม่เอื้ออย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับการรถไฟหรืออะไรกันไหมครับอาจารย์
การรถไฟก็อาจจะยิ่งขาดทุนเป็นแสนล้านอยู่แล้วอาจจะขาดทุนมากกว่านั้นการแห่งชาติซึ่งปกติสร้างบ้านให้คนจนอยู่ก็ตกลงไม่ต้องทำงานเก็บไปเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เราควรจะใช้หน่วยงานที่เคยทำมีประสบการณ์มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันเนี่ยครับการแห่งชาตินี่เขาทำบ้านมาประจำแล้วอยู่ดีแม่ก็ทำละนะครับแสนกว่าหน่วยนี่ให้คนอื่นทำ
ครับ อืม ครับ
ก็เรื่องแปลกมากๆเลยครับ
อืมอืมครับอ่ะคราวนี้อาจารย์ครับ
ส่วนเรื่องบ้านไอ้อาทรเนี่ยไอ้อาทรที่พูดถึงเนี่ยครับปรากฏว่า
อ่า อาจารย์เปรียบเทียบหน่อยอาจารย์ว่ามันมีความเหมือนความต่างกันยังไงแล้วก็โอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงหรือว่าปลายทางสุดท้ายจะเหมือนกันมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนยังไงครับอาจารย์เพราะว่าในต่างจังหวัดแถวบ้านผมเนี่ยที่ตั้งของโครงการเอื้ออาทรเนี่ยอาจารย์ตอนนี้มันกลายเป็นที่ดินร้างไปหมดแล้วครับอาจารย์ครับ
อ่า อ่า ครับ ครับอันนั้นไว้สำหรับว่าแบบว่าไปกลางคืนไปพิสูจน์ผีกันแล้วเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่บ้านเอื้ออาทรคลองสามเนี่ยก็จอดเปิดจองบ้านเดี่ยวยี่สิบกว่าตารางวาเนี่ยนะแค่สี่แสนบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
คนแห่ไปจอง แสนห้าหมื่นรายมีบ้านให้จองแค่สี่ร้อยกว่าหน่วยสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน่วยนะครับใช่ไหมพอคนจองกันเยอะๆอย่างนี้นะทางราชการสมัยนั้นบอกโอ้โหเห็นไหมคนมาจองเยอะจะสร้างล้านหน่วยไปเลยแล้วตอนนั้นก็เลยหกแสนหน่วยแต่สร้างจริงแค่เกือบเกือบสองแสนเกือบเกือบสามแสนหน่วยอะไรเงี้ยเนี่ยครับอันนี้คงคล้ายๆกันเนี่ยตอนนี้มีที่กมสิบเอ็ดเนี่ยราคาถูกมากนะเพราะเอาที่ดินเกือบฟรีมาใช้เนี่ยอาจจะมีคนมาจองเป็นแสนเหมือนกันรัฐบาลก็เลยได้ทีบอกว่าเห็นไหมมีคนต้องการเยอะอย่างนี้สร้างออกมาเป็นแสนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอาจจะใช้กลยุทธ์ทำนองเดียวกันเนี่ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
อืม
ครับ
และยิ่งถ้าเกิดว่าต่างให้ทาง เอส อาร์ ที ที่ไม่มีประสบการณ์มาคอยดูแลควบคุมการก่อสร้างหรือมันเดินหารโครงการอะไรพวกนี้เนี่ยครับ
ครับ
นะแล้วก็มีผู้รับเหมามาทำซึ่งไม่รู้ผู้รับเหมาประเทศไหนหรือคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คงจะยิ่งยุ่งมันใหญ่ตรงนี้
ครับอาจารย์มันมีจะมีช่องทางในการที่จะนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันไปเรียกรับจาก บริษัทหรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยรัฐมนตรีก็โดนไปด้วยนะครับอาจารย์ เหมือนกับเอื้ออาทรในกรณีของบ้านเพื่อคนไทยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ โอ้รัฐมนตรียัง ครับรัฐมนตรีท่านยังอยู่ในคุกอยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่หวังว่าเขาคงยังไม่เป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นก็หวังว่าจะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้จะเป็นไม่ได้เนี่ยครับตรงใกล้ๆมกมสิบเอ็ดเนี่ยบอกมนี่ผมก็เสนอว่าเนี่ยเราจริงๆเรามีที่ดินภาคเอกชนราคาพอๆกับตรงนั้นเนี่ยเพราะตรงที่ดินรถไฟตรงนั้นเนี่ยตารางวาผมประเมินว่าหน่วยละสามแสน
อาจารย์ครับ อืม
แถวนั้นยังมีที่ดินตารางวาละสักสองสามแสนเนี่ยเอาไปซื้อแล้วก็ไปสร้างบ้าน ขึ้นมาเนี่ยดีกว่าที่จะไปใช้ที่รถไฟเพราะว่าที่รถไฟตรงนั้นเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะ
อืม
ก็คล้ายๆกับตรงที่หน้ากรมทางหลวงเนี่ยสมัยก่อนเป็นสลัมขนาดใหญ่อยู่ข้างๆวังสวนจิตเลยเขาก็รื้อไปเมื่อหกสิบปีที่แล้วเนี่ยเอาไปสร้างเป็น กระทรวงการต่างประเทศมหาลัยมหิดลโรงพยาบาลรามาธิบดีสถาบันมะเร็งเนี่ยเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่าเยอะถ้าทุกวันนี้ยังเป็นสลัมอยู่จะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราควรจะคิดเอาที่ดินของหลวงไปใช้ประโยชน์ทางอื่นมากกว่าแยกสร้างบ้านให้คนบางกลุ่มได้ประโยชน์และที่ได้ประโยชน์จากการจับทีหลังก็ฝนตกไม่ทั่วฟ้าไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเลยนะครับ
อืมอืมอืมครับอาจารย์ครับ
อืมอาจารย์นโยบายนี้สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นจุดเรียกคะแนนของอันนี้ถามในทางการเมืองบ้างนะครับอาจารย์ว่ามันจะเรียกคะแนนให้รัฐบาลนี้หรือมันจะกลายเป็นจุดอ่อนครับเนี่ย
ครับ ครับผม อาจจะเป็นการเลือกที่ไหนเป็นส่วนเพราะอาจจะใกล้เลือกตั้งอบจหรืออะไรก็ไม่รู้อะไรนี่นะครับแต่ว่าหลังจากเลือกไปแล้วนี่อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนก็ยังได้ก็กลายเป็นได้เพราะว่ามันอาจจะทำให้มันจริงได้ยากอะไรครับ
ครับอืมเอาเลยครับอาจารย์ครับวันนี้
อ่า
<laughs> ได้
ครับผม
ละเอียดนะฮะได้หลายมุมนะครับที่เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับแต่ว่าฟังจากที่อาจารย์พูดก็คือว่าตอนนี้ตลาดราคาบ้านนะฮะบ้านจัดสรรหรือคอนโดในระดับกลางหรือระดับล่างเนี่ยยังมีอยู่เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ครับผม
อืม
นะฮะ
ครับไม่มีใครเรียกร้องว่าราคาแพงเกินไปซื้อไม่ไหวด้วยซ้ำไปครับมี
อืม
ซื้อได้เยอะแยะครับ
ครับเอาละอาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์สมบูรณ์นะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับผม
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ